รู้จักกันได้ยังไงเหรอคะ พี่พอชเนี่ยเป็นญาติของเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อภูมิค่ะ ก็เคยเจอกันนานมากแล้ว พอจะจำหน้าได้ค่ะ แล้วมาเจอกันอีกทีก็คือที่งานสัมมนาของธนาคารแห่งหนึ่ง พอดีเราอยู่ในธุรกิจใกล้ๆกัน
วันนั้นคนค่อนข้างเยอะมีเป็นร้อยคน เราไม่รู้จักใครเลยสักคน แต่หันไปหันมาก็เจอน้องเนตร
มาเจอกันอีกทีก็คือเดินเจอกันโดยบังเอิญที่ เอ็มโพเรียม ค่ะ วันนั้นก็เลยหยุดคุยกันสั้นๆ
เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี ก็เลยอยากรู้จักน้องเขามากขึ้น แต่หลังจากนั้นเราก็ไปเลยไปถามญาติเราอีกคนหนึ่งที่ชื่อภูมิ ภูมิก็บอกว่า น้องเนตรยังไม่มีแฟน เราก็เลยดีใจแล้วก็เดินหน้าต่อ
มีอยู่วันหนึ่งพี่พอชก็ไลน์มาหาค่ะ ไลน์มาชวนไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นมากๆเลย พอทานข้าวเย็นเสร็จจะกลับ พี่พอชก็เปิดประตูรถให้ พอเราถึงบ้านแล้วเขาก็โทรมาเช็คว่าเราถึงบ้านแล้วหรือยัง เราก็คิดว่าเออ นี่เป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า ปรากฏว่าจากวันนั้นถึงวันนี้พี่พอชก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยังเปิดประตูรถให้เหมือนเดิมเนทก็ประทับใจในจุดนี้มากๆค่ะ
ด้วยความที่ผมเป็นคนขี้อายพูดน้อย ก็เลยไม่รู้ว่าจะขอน้องเนตรเป็นแฟนยังไงดี สุดท้ายมีวันหนึ่งเรานั่งเล่นดูทีวีกันอยู่ที่บ้าน ก็เลยพูดความในใจออกไปเลย
จากวันนั้นถึงวันนี้พี่พอชก็ทำให้เนตรมั่นใจค่ะ ว่าความรักของพี่พอชจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ได้ลดลง เพราะที่ผ่านมาพี่พอชให้เนตรมากขึ้นมากขึ้นตลอด ขอบคุณพี่พอชนะคะ ที่อยู่เคียงข้างเนตร รักเนตร เนตรดีใจมากๆที่วันนี้เราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เนตรรักพี่พอชนะคะ
พี่พอรู้สึกดีใจมากที่ เราสองคนมาถึงวันนี้ด้วยกันและเราจะดูแลกันเสมอตลอดไป พี่พอรักน้องเนตรครับ